สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทินัท ภักดิ์พรหมินทร์นะครับเป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจปัจจุบันนี้ก็วันนี้ก็จะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของคณะบริหารธุรกิจของสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ในปีพศ 2550 เนี่ยบริหารธุรกิจเนี่ยมีคณบดีคนแรกก็คือ ท่านรองศาสตราจารย์รังสรรค์เลิศในสัตว์นะท่านก็เป็นคณบดีคนแรกในการที่จะพัฒนา หลักสูตรคณะบริหารธุรกิจเอง ท่านมีปรัชญา ที่มุ่งเน้นสร้างเอกลักษณ์ของบัณฑิตของคณะเองก็คือเก่งภาษามีภาวะผู้นำเลิศล้ำบริหารชำนาญไอทีเพื่อผลิตบุคลากรหรือบัณฑิตเนี่ย ที่จบครับให้มีคุณภาพความรู้ความสามารถทางด้านเกี่ยวข้องกับการจัดการการผลิต แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีผู้เชี่ยวชาญทั้งภาคอุตสาหกรรมใช้ในการถ่ายทอดในเรื่องของการเรียนการสอน เพื่อ ปลูกฝังบุคลากร ของคณะเองเนี่ยมีอัตลักษณ์ตอบโจทย์นะครับตามปรัชญาของสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ก็คือการคิดเป็นทำเป็นหรือการเรียนสไตล์แบบญี่ปุ่นก็คือโมโนสกุริ ท่านรองศาสตราจารย์รังสรรค์เลิศในสัตว์ที่เริ่มโครงการหลักสูตรการเรียนการสอนที่ชื่อว่าการจัดการอุตสาหกรรมหรือ IM ระดับปริญญาตรี และก็การจัดการอุตสาหกรรมปริญญาโท MIM โดยมีนักศึกษารุ่นแรกเนี่ยประมาณ 130 คน เพื่อที่จะผลิตบัณฑิตหรือบุคลากรที่มีด้านการจัดการเนี่ยก็ตอบโจทย์กับภาคธุรกิจอุตสาหกรรม แล้วก็สามารถจัดการในภาคธุรกิจของอุตสาหกรรมได้อย่างยั่งยืน ส่วนในปีพศ 2551 ได้มีการเปิดหลักสูตรเรียกว่าหลักสูตร BJ หรือว่า Business Japanese หรือบริหารจัดการแบบญี่ปุ่น ก็คือ เพื่อเน้นสร้างบัณฑิตตรงกับศาสตร์ทางด้านภาษาญี่ปุ่นกะรวมกับการจัดการธุรกิจร่วมกัน ในหลักสูตรนี้เองเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นกับภาษาและก็วิธีการจัดการทางธุรกิจแบบญี่ปุ่น ส่วนในปีพศ 2554 ก็ได้มีการเปิดหลักสูตรเขาเรียกว่าการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศหรือว่า IB นะครับ หลักสูตรนี้ก็ได้เล็งเห็นถึงศาสตร์สำคัญของการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศ โดยการผ่านเรียนการสอนเน้นที่ภาษาอังกฤษ แล้วก็การสร้าง global mindset แล้วก็เน้นความเข้าใจหรือความแตกต่างของทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศ ส่วนในปีพศ 2556 ได้มีการเปิดหลักสูตรบัญชี เพื่อสร้างบัณฑิตให้ตรงกับศาสตร์เกี่ยวกับด้านบัญชี หรือว่าด้านการวินิจฉัยองค์กร การจัดทำบัญชี รวมถึง รูปแบบของการทำบัญชีแบบญี่ปุ่นขึ้นมา ต่อมาในปีพ.ศ. 2557 เราก็ได้มีการสร้างหลักสูตรขึ้นมาอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือ การจัดการทรัพยากรมนุษย์แบบญี่ปุ่นหรือ SRJ หลักสูตรนี้เราต้องการศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ ทรัพยากรมนุษย์แบบญี่ปุ่นด้วยการ สร้างทักษะทางด้านภาษาถึงวัฒนธรรมและภาวะผู้นำ ในการสร้างบุคลากรเนี่ยให้กับคนในองค์กร และก็สามารถตอบโจทย์และก็สามารถนำไปใช้ได้จริง หลังนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปิดหลักสูตรเขาเรียกว่าตัว MBJ ก็คือหลักสูตรปริญญาโทด้านบริหารจัดการธุรกิจแบบญี่ปุ่นด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาในปีพ.ศ. 2560 เราได้มีการเปิดหลักสูตรการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานหรือ LM ก็คือเป็นกระแสในเรื่องของโลจิสติกส์ที่มาแรงในยุคปัจจุบันนี้ เพื่อสร้างหลักสูตรที่มีศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานครับตั้งแต่กิจกรรมด้านการตลาด หรือระบบการขนส่ง หรือการบริหารโครงการต่างๆทำอย่างไรทั้ง supply chain เนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในถัดมาในปีเดียวกันนะครับ เราก็มีการสร้างหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งขึ้นมาก็คือ หลักสูตรการตลาดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสร้างบัณฑิตให้ตรงกับ ทางด้านการจัดการการตลาด หรือการนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมต่างๆเนี่ย มาใช้ในหลักการของการตลาดได้อย่างมีประสิทธิผล แล้วก็มีการใช้ระบบเรื่องของตัว digital marketing เนี่ยมาผสมผสานให้หลักสูตรนี้เป็นที่น่าสนใจอีกหลักสูตรหนึ่ง ในปีถัดมาในปี 2562 เราก็มีการเปิดหลักสูตรการท่องเที่ยว TS เพื่อสร้างบัณฑิตเนี่ยให้ตรงกับลักษณะ เป็นการท่องเที่ยวมุ่งเน้นเรื่องของการเรียนสอนด้วยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น รวมถึงการนำระบบ IT ต่างๆเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการตลาดการท่องเที่ยวในยุคปัจจุบัน ต่อมาคณะบริหารธุรกิจก็มีการเปลี่ยนแปลงในการปรับปรุงหลักสูตรที่ดีขึ้นพัฒนาที่ดีขึ้นตามยุคตามสมัยปีพ.ศ. 2562 ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อหลักสูตรจาก IM หรือว่าการจัดการอุตสาหกรรม MI การจัดการ เทคโนโลยีและก็นวัตกรรม ปีพ.ศ. 2564 เนี่ยเราก็มีการปรับหลักสูตรให้ทันต่อยุคสมัยนะเดิมสาขาการตลาดเชิงสร้างสรรค์หรือ CM เปลี่ยนมาเป็น Digital Marketing ก็จะทำให้ ศาสตร์ต่างๆเนี่ยได้ทันต่อยุคสมัยปัจจุบันที่มีการนำ เทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ที่ตอบในยุคของ ในโลก แห่งอนาคตข้างหน้าการใช้ศาสตร์ต่างๆตัวนี้มาผสมผสานให้ดีขึ้น ในปีถัดเดียวกันผมเองนะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับให้เป็นคณบดีท่านใหม่ คือเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทินัท ภักดิ์พรหมินทร์ก็ได้มาบริหารจัดการ ในยุคนี้โดยที่เรามีวิสัยทัศน์ต้องการปรับเปลี่ยนทิศทางของคณะเนี่ยให้เจริญเติบโตไปสู่ในยุคอนาคตข้างหน้านะตั้งวิสัยทัศน์เป็นเลิศในการบริหารแบบญี่ปุ่น ก็เชี่ยวชาญการพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจอย่างยั่งยืน
เป็นเลิศในการบริหารงานแบบญี่ปุ่น เชี่ยวชาญการพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจอย่างยั่งยืนสถาบันเทคโนไทยญี่ปุ่น
โดยมีความมุ่งหวังว่า นักศึกษาที่จบจากนี้ไป จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์อย่างบัณฑิต แล้วก็นักคิดนวัตกรรมด้านการบริหาร อันนี้คือเป็นศาสตร์ที่เราคาดว่าต้องการให้คณะบริหารธุรกิจนั้นเติบโตในยุคสมัยใหม่ และยุคแห่งดิจิทัลเทคโนโลยีในอนาคตข้างหน้าครับ สวัสดีครับ